ครับอยู่กับผมเกมแม็คโครซิ่งนะครับ มาชม แปด อี ครับ คันหล่อของทีมงานเลยครับคันนี้ ท่อแฝดสี่เลยครับ รถรอครับรถรอ โอ้อูไหนเนาะนี่ อูหลานกำนันสุน รอกันเลยทีเดียวสเบิร์มนะ นี่คือท้ายรถสเบิร์ม รอรอจริงครับคันนี้ ลงตัวมากครับการแต่งรถของเขา อูกำนันสุนนะครับ อ๋อกำนันสุดไม่ใช่สุน อยู่กับสองร้อยตักใส่นะครับ มาร์คทรี ตักใส่ดำหล่อๆแล้วครับ ใส่ประมาณสี่ตักห้าตักนี่แหละครับ หน้าดินสวยๆเลย ดูการวางดินของคนขับแมคโครครับ นิ่มนวลเลยครับถือว่าใจเย็นครับคนนี้ เป็นเพื่อนผมเองครับคนขับ เต็มแล้วไปโอ้ดินสวยมาก ไปแล้วครับ แปด อี ครับคันนี้ แปด อี ฝุ่นตลบเลยครับ ว้าว อ่ะ รอรถดำกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ